สวัสดีครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมในช่อง Kanom นะครับผม ก็คลิปนี้จะมาลองย้ายของมีชื่อกันนะครับผม โดยไอเทมที่ผมจะมาย้ายก็คือนี่เลยครับ อ่า นี่ครับ ชุดฮันกวางเลเวลแปดสิบนะครับ ตอนนี้ของผมเป็นบวกสิบนะครับ ผมจะทำการย้ายให้มันเป็นจากเดิมๆเนี่ยให้ย้ายไปเป็นของมีชื่อนะครับผม ก็สิ่งที่จะต้องย้ายก็คือนี่เลยครับ ผ้าขนแกะลายทองนะครับผม จะใช้สองชิ้นในการย้ายหนึ่งครั้งนะครับผม ก็วันนี้เตรียมยันสิบห้ามานะครับผม จะมาดูว่าจะย้ายติดหรือเปล่านะครับ ไอ้ย้ายอ่ะแม่งโคตรยากเลยครับ วันนี้เราจะมาลองดูว่าผมเหลือย้ายแค่ครั้งเดียวใช่ไหม จะมาดูว่าจะติดหรือเปล่า แล้วก็ไอ้ไอ้ที่ว่าย้ายอ่ะย้ายยากแล้วใช่ไหม ไอ้คราฟของมีชื่อไอ้เนี่ย โอ้โหแม่งยากกว่า ผมหมดกับไอ้ชุดเนี่ยไป สามพัน เอ็ม อ่ะ คิดดูดิกว่าจะไอ้คราฟของมีชื่อได้นะครับผม ก็วันนี้มา ก็ผมเตรียมคุมหลอมมาด้วยนะ ไม่แน่ใจว่ามันมีผลหรือเปล่านะ แต่ว่าใส่ไว้ปลอดภัยกว่าครับ แต่จริงๆก็ไม่น่าจะมีผลนะครับผม เพราะว่ามันก็เขียนว่า อ่า หลอมหลอมรวมแล้วก็เสริมพลังนะครับ มาเชียร์เลย เหลือโอกาสอีกครั้งเดียวนะ เพราะว่าผมย้ายไปสามครั้งแล้วครับ มันไม่ติด <laughs> ก็ เอ็ม หมดนะครับผม เพิ่งจะมีโอกาสมาย้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เลยมาทำคลิปให้ดูนะครับผม แล้วก็ เอ็น พี ซี ที่จะย้ายนะครับ ก็คือเจ๊เจียวนะครับผม อยู่ตรงนี้ ก็กดมาครับ แล้วก็ย้าย ออปชัน นะครับผม อ่า สำหรับสูตรนะครับ เห็นเขาบอกว่าให้มันไม่กระพริบเลยนะครับผม แบบว่าใส่อย่างเงี้ย เดี๋ยวดูนะ ปุ๊บ เนี่ย มันจะกระพริบปุ๊บปุ๊บ เนี่ย เขาบอกว่าให้มันกระพริบน้อยที่สุดนะครับผม ก็มา มาลองกัน ให้เอาชุดที่ออฟเสร็จแล้วนะครับผม ใส่ไว้ตรงกลางแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไอ้ชุดที่เป็นของมีชื่อที่จะย้าย เอามาใส่คำว่าย้ายนะครับ แล้วก็ไอ้ผ้าขนแกะลายทองก็เอามาใส่ตรงนี้เป็นตัวกระตุ้นนะครับผม ส่วนยันก็ใส่ข้างล่างได้เลยนะครับผม มา เราจะมาดูนะครับว่ามันจะติดหรือจะแตกนะครับผม ขอติดนะครับ ขอติดนะครับ เนี่ยเห็นไหมกระพริบยังไม่เอานะครับ จะลีลาหน่อยนึง <laughs> โอ้โห อันนี้จมแบบจมแรงเลยครับ ยัง ยัง เขาบอกว่ามันยากมากเลยนะ แต่ผมก็ไม่คิดว่ามันไม่น่าจะติดแหละ ปึ๊บ เดี๋ยว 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 มือสั่นวะ มือสั่น คือถ้าเราย้ายอ่ะ ไอ้พวกเนี้ยจะไม่หายนะ จะหายแค่ตัวเนี้ยกับยันนะครับ สองตัวนี้จะยังอยู่นะครับผม ก็มีเงินก็คราฟตัวนี้มาย้ายเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวขอดู ขอดูจังหวะนิดนึงนะครับ โอเค เหมือนจะได้นะครับ ปึ๊บ อืมยังกระพริบเล็กๆอยู่นะครับใจเย็นๆทำของ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นิดนึงอีกนิดนึง โอ้กระพริบเล็กอยู่นะเอาไหมเอาไหมขออีกรอบ ปึ๊บอือยัง เฮ้ย <laughs> ตาผมช้าหรือผมมองไม่ทันวะมันกระพริบเล็กอยู่นะ ก็แทบไม่กระพริบนะมา นี่เห็นไหม เอ่อปึ๊บ ปึ๊บ อ้าวเอาเอาว่า เอาว่ายังไงครับจังหวะนี้ <laughs> อีต้องแตกแน่เลยอ่ะ มากันใจกดครับหนึ่ง สองสามไป อี <laughs> ล้มเหลวครับทุกคน เชี่ยแม่งย้ายยากว่ะ นี่เป็นรอบที่สี่แล้วนะครับที่ผมย้ายไอ้ก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ทำคลิปนะครับผมก็เลยเหลือครั้งสุดท้ายผมก็เลยมาทำคลิปนะครับ ก็บทสรุปนะครับดองดองชุดนี้ต่อไปนะครับผม ก็ออฟไม่ติดนะครับ <laughs> เสียใจว่ะโอเค ยากจริง ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมีเงิน เอ็ม เดี๋ยวไปคราฟของมา ออฟใหม่นะครับผมช่วงนี้ก็ลงแต่วอนะครับไม่ได้ทำคลิปอื่นเลย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมเจอกัน <laughs> ออฟยากจังวะ